ข้อ 12 ปางและกล้วยเขียนแบบรูปของจำนวนดังนี้ ปลาง 520 A 420 400 370 320อันนี้เป็นดูของปลางเป็นลักษณะของการลดลง ต่อไป กล้วย 345 445 B 645 745 ดู จากข้อมูล A และ B มีค่าเท่าไรตามลำดับ นะครับ มาดู การคิดนะครับ520 520 แล้วก็ A 420 370 320 เราจะรู้ว่าระยะห่าง มันลดลงทีละเท่าไหร่แล้วก็เอาตัวที่มันใกล้ ติดกันนี่แหละมาลบกันนะครับ370นะครับ ลบ220เอาตัวที่มากกว่าติดกันเอามาเลยนะครับ ก็จะเหลืออยู่50หรือจะเอา420กับ370มาลบกัน ก็เหลืออยู่50แสดงว่าลดลงทีละ50เรารู้แล้วครับว่าลดลงทีละ50ทีนี้ลดลงทีละ50เราอยากรู้ว่า520นี่ลดลงไป50นี่จะเหลือจะเท่ากับจำนวนใดก็คือเอา520ลบด้วย50ก็จะเหลือ470แสดงว่า A เนี่ยเท่ากับ470มาดูข้อนี้ทีนี้ กล้วยทีนี้345 444แล้วก็ B 645 745เราจะรู้อย่างไรว่ามันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ก็คือเอาจำนวนที่ติดกันเนี่ยครับอย่าง445กับ345มาลบกัน445ลบ345ก็เหลือ100แล้วอีกจำนวนหนึ่ง ทดสอบอีกเพื่อความมั่นใจอีกจำนวนหนึ่งก็745ลบด้วย645เอาจำนวนที่ติดกันเนี่ยครับ ลบกันก็เหลือ100แสดงว่าสรุปได้เลยว่า อันนี้คือเพิ่มขึ้นทีละ100นะครับ บวก100บวก100ครับ เพิ่มขึ้นทีละ100นะครับ445เพิ่มขึ้น100จะเป็นเท่าไหร่ก็คือ445บวกด้วย100เท่ากับ545 B เท่ากับ545อันนี้คือวิธีทำ ดูครับ ดูวิธีทำ ต่อไป ตอบข้อ2นะครับ470 400กับ45นี่ครับ มาดูข้อที่13ธนบัตร50 บาทจำนวน2ฉบับ ธนบัตร20 บาทจำนวน5ฉบับ เหรียญ10 บาทจำนวน7เหรียญ เหรียญ5 บาทจำนวน6เหรียญ จากข้อมูล น้อยนำเงินออมทั้งหมดไปแลกธนบัตร ชนิด100 บาทได้จำนวนเท่าไหร่ วิธีทำนะครับเราก็อยากรู้ว่าหาค่าจำนวนนะครับธนบัตร50 บาท2ฉบับ2ฉบับก็คือ50บวก50ก็คือ50คูณ2เป็น100นะครับ20 บาท5ฉบับ ก็คือ20 บาทบวกกัน5ครั้งนั่นเองก็คือ20คูณ5ก็เป็น100เหรียญ10 บาท10เหรียญ เหรียญ10 บาท7เหรียญก็10คูณ7 70เหรียญ5 บาท6เหรียญก็5คูณ6เป็น30นะครับเอาบวกกัน100 200 100 200นะครับ200บวก70เป็น270 270บวก30เป็น300ทั้งหมดเงินทั้งหมดนี้300 บาทแลกเงิน ถ้าบาท100ได้เท่าไหร่ก็1 2 3 3ฉบับนะครับ300ก็3ฉบับนะครับ ตอบช้อยที่3นะครับ